สวัสดีค่ะคุณเป็นใคร
เนี่ยฮัลโหล
แล้วเธอเป็นใคร
My name is Wanapa.
วรรณภาผมบอกคุณแล้วไงว่าคุณอย่ามาคุยกับเฉินจัน
ทำไมวรรณภาทุกเรื่องเลยวะดูอยู่นะ
วรรณภาผมบอกคุณแล้วไงว่าคุณอย่าแอบมาคุย
ไม่เป็นไร
ถ้าคุณจะคุยกับเขา
โอ้โห
คุณต้องขออนุญาตผมก่อน ไม่ต้องไปบอกเขาเล่นตังค์กันเลย ถ้าคุณจะคุยกับเขาคุณต้องขออนุญาตผมก่อน
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
คุณต้องจำไว้เข้าใจไหม
เข้าใจ
หน้าสั่นหน้าสั่นหน้าสั่น ใครหน้าสั่นเธอหน้าสั่นเออสั่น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 มิงแกต้องดูถูกดูถูกมองแบบมองเหยียด แบบ รูปร่างลักษณะแบบเนี้ย จนแน่ๆจนแน่ๆ
ออกไปไม่ยืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ออกไป
My name is Wanapa.
ไม่รู้จักออกไป
ฉันจะขายของฉันเป็นพนักงานที่แบบว่าขายเก่งที่สุด
ฉันขายของอยู่แล้วฉันขายได้วันหนึ่งตั้งกี่ล้านกี่ล้านเธอเป็นใคร
제가 할게요. 이 자리는 제가 할게요.
ไม่
ไม่
You can't.
ฉันบอกให้ออกไป
Because I'm CEO.
สวัสดีค่ะ
CEO ตายแล้วตกใจเพิ่งรู้เป็น CEO
CEO name. My name is Wanapa. And Gamin Poche.
เจน่าอินอะไรขนาดนั้นน่ะ
เดี๋ยวก่อนเจ๊แบบเจ๊ดูแบบ
เจน่าอินอะไรขนาดนั้นน่ะ
แล้วสรุปแน็กเป็นใครวะ
โอ้โห ผมเป็นเจ้าของสตูนี่
สรุปแน็กเป็นใครวะ
พี่มันยากว่ะ
ยากมากก็คือแบบว่าปกติให้เขียนบทอะไรนะ ไม่เคย แน็กมันก็แบบไม่เคย
왜냐면
เขียนแทบตายแน็กไม่เคยได้เล่น
กามินก็บอกว่ายากนะคะ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยากคือจริงๆต้องมีการคุมก่อนคือถ้าเจ๊ปู
วันนี้แหละ เราจะได้รู้ว่าผู้อยู่เบื้องหลังในการเขียนบทของเรา
เดือเดือเดือ
สรุปมีกันแล้วเนาะ
เฮ้ยมันจบไหนเนี่ย
ไม่รู้สรุปคนมีหายไปไหนวะ
คนดูรู้เรื่องไหมยังไม่รู้เลยคนดูรู้เรื่องไหม
นะคะ
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็เย็นอยู่ สถานแน่คราวนี้
นี่เลยเนี่ยนะคะ กดเลยนะคะ
นี่คุณไปเปลี่ยนชุดมาอีกแล้วเหรอคะ
ชุดใหม่เหรอ
โอ้โห ชุดเยอะเหลือเกิน
โอ้สำหรับช่วงนี้เหมาะมากๆเลย
อันนี้คือ
อ่าฮะ
차갑다기보다는 그냥 진짜 뭔가 개운한 느낌이에요. 개운하다, 시원하다. 그러니까 그
มันไม่ได้กามินลอง
상쾌하다.
สดชื่นใช่มันสดชื่น ไม่ได้เย็นอะไรหนาวอะไรแบบนั้นแต่ว่า
아, 땀나라이 ทุกคน กามิน 이제 샤워 안 해요.
อ๋อกามินบอกว่ากามินจะไม่อาบน้ำแล้วค่ะจะใช้อันนี้
ได้นะ
เหมาะสำหรับหน้าร้อน
เออมันได้นะไม่ต้องอาบน้ำแบบสบายเลย
เช็ดผิวนะคะ
แล้วมันหอมเนาะ
ไม่
นี่
มันจะเย็นนานด้วยนะ
เย็นแล้ว
หอมอ่ะ
Very very สดชื่น สดชื่น 상쾌 해요.
พี่ต้องเหมาแล้วแหละ
ใช่ต้อง
สบาย
Don't shower only ทุกคนจริงๆ
Don't shower แล้วเอาแล้ว
Shower แล้วเอา
요즘 같은 날씨에 찝찝할 때 비 오기도 하고 덥기도 하고 땀날 때 무조건 필수템이에요, 여러분.
Don't
진짜 무조건 꼭 들고 다녀요.
บอกว่าเนี่ย อากาศช่วงนี้มันร้อนมันชื้น
มันร้อน
ยังไงก็ต้อง item ตัวนี้เลย
เมืองไทยร้อนมากไหมคะ
더워요? 많이 더워요, 태국에.
아, 근데 저 좋아요. 따뜻한 나라를 좋아해가지고 전 추운 것보다 더운 데를 좋아합니다.
ร้อนก็จริงแต่ว่ากามินอะชอบอากาศร้อนมากกว่าอากาศหนาวชอบอากาศประมาณนี้ที่ประเทศไทยมากกว่า
งานได้อยู่ยาวเลยคราวนี้
ทุกคนสวยนะคะอันนี้ together good good.
น้องกามิน present อันนี้เดี๋ยวสลับกัน present ให้น้องเกดเลือกสินค้าหนึ่งอย่างค่ะ
มาค่ะ
ท่านประธานบริษัทกำลังดูอยู่ โอเค
สรุปใครเป็นประธานบริษัทยังไม่รู้เลยเนี่ย
ประธานตัวจริง
แล้ววันนี้เขาจะไม่เขาปล่อยให้เราขายใช่ไหม
เขาจะดูว่าใครขายดีที่สุด
อ๋อเหรอ
Next
Next
คนละชิ้นค่ะ
คนละชิ้นอ่ะทุกคนเลือกก่อนค่ะเลือกขอเลือกก่อนนะคะ
เลือกไม่ได้อ่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะผ้าเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางค่ะ ไม่ว่าเราจะแต่งหน้าโบ๊ะมาเยอะแค่ไหนนะคะ เราเช็ดได้สะอาดหมดจดเลยค่ะ มันแบบว่ามันสบายเวลาพกไปไหนแล้วถ้าเราอยากจะแบบเช็ดหน้ามันเช็ดได้เลย มันไม่ต้องแบบพกขวดใหญ่ ๆ แล้วมาใส่สำลีอะไรแล้วมาโปะอีกอ่ะอันนี้แบบว่าเป็นกระดาษที่เช็ดเครื่องสำอางออกได้เลยเนาะ
เนาะ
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 เนาะกามีลองไม่ได้อ่ะ แบบว่า
ตัวนี้มันประหยัดกว่าการใช้สำลีนะคะ
ประหยัดกว่าการใช้สำลีใช่ไหมเพราะแผ่นเดียวเอาอยู่แบบว่าซับได้เดี๋ยวขอเอาออกมาดูก่อนว่าขนาดเท่าไหร่ไหนมาแกะตรงไหนคะ
ตรงนี้ว่านี่
มาแกะเลยแกะแกะ
คือปกติเราจะต้องใช้เมคอัพรีมูเวอร์เป็นขวดหนึ่ง
ใช่เป็นขวดใหญ่ใช่
แต่ว่าอันเนี้ยมันรวบรวมอยู่ในอย่างเดียว แล้วก็น้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกด้วย
อ่าฮะ
สะดวก
พกพาสะดวก
แล้วเราต้องเช็ดเช็ดใช่ไหม
นี่ไงลองเช็ดนี่
อ่ะเช็ดเช็ดโอ้โห
นี่เช็ดเบามาก
เช็ดเบามากติดออกมาเลย
นี่ทำให้ดูอ่ะเนี่ยสมมติว่าเดี๋ยวพันนิ้วก่อนเอาอย่างนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ
เออ
เดี๋ยวลองปาด
อ่ะปาด
คนสวยวีซี่แล้ว
มันเห็นชัดมากเลยแบบมันออกมาเยอะมากอยากให้ในกล้องเห็นปะ
cleanse
คือเช็ดแล้วไม่แสบหน้าด้วยใช่ไหม
ทิชชู่
เช็ดเยอะ
เริ่มไปเริ่มไปเยอะแล้วถ้าถูเยอะๆอย่างเงี้ยเจ็บไหม
มันหมดแล้วมันหมดหน้าแล้วเนี่ยไม่เจ็บค่ะ
นี่
แต่ว่าที่โมโหคือ
จะลดคู่ต่อสู้
ลดโอกาสการเกิดสิวด้วยนะคะ
ลดโอกาสการเกิดสิวไม่ทำให้เป็นสิว
ไม่อุดตัน
เฮ้ยไม่คิดว่ามันออกง่ายขนาดเนี้ย
ออกง่ายมันติดหน้าขนาดเมื่อกี้ที่เอามาเล่นๆแบบว่าตายแล้วเครื่องสำอางหลุด
เออเบามากอ่ะเริ่มเพลินละสบายหน้าเลยวันนี้
อ่ะตัวต่อไปค่ะ
ที่บอกว่ามีคาโมไมล์อะไร
ใช่ใช่ใช่เป็นคำ
หอม
ใช่
ไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์ด้วย
ไม่มี
แอลกอฮอล์
ไม่มีเช็ดหน้าได้เลยค่ะปลอดภัย
ตัวนี้โปรโมชั่นยังไงนะ มีหนึ่งแถมหนึ่งได้หนึ่งปะ
ใช่ค่ะ
มีหนึ่งได้หนึ่งนะคะ
อันนี้หนึ่งได้หนึ่งนะคะกามินจะ
จริง
หนึ่งได้หนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห มันดีมากเลยราคาเท่าไหร่คะหนึ่งได้หนึ่งเนี่ย
229 ได้ 6 แพ็คคู่ เท่ากับได้ 12ป่ะ6แพ็คคู่
อะไรแบบ6แพ็คคือ10รวมกัน6แพ็คคู่คือได้ทั้งหมด 12 ซองเนี่ยนะคะ ในราคา 229 บาทกดเลยค่ะ คุ้มนะเนี่ย
เอาเลยนะคะ เอาเลย
อันเนี้ยกดเลย
คุ้มอันนี้คุ้ม
คุ้มค่ะ
อันนี้
ลองเอาไปใช้ก่อนได้ทุกคน
อันนี้จะ
ไม่ได้ก่อนนะคะ
เออ
ไปต่างจังหวัด2-3 วันเอาไปแพ็ค
ใช่ ไม่ต้องพกขวดใหญ่
โปรแค่ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะจ๊ะ
ๆ ใช่ค่ะ
สาวๆแล้วผมขอตัวแป๊บนึงนะครับ
อ่ะค่ะ ได้ค่ะ
นี่คืออะไรกระดาษซับมัน
ซับมันค่ะ
เราเราก่อนมาก
คุณเปิ้ลคุณเปิ้ลเหมาะกับกระดาษซับมันมากนะครับ กระดาษซับมันเนี่ยผมต้องบอกว่าในกรงละครเนี่ยคือเรามีใช้ตลอด
ถ้าซับแล้วจะหายมันไหมอะ
มาขออนุญาตยืมหน้ามันๆหน่อยนะครับ เน่เน่
วันนี้ไม่มีมัน
ใช้ผิดด้านถูกด้านอยู่เน่ดูความมันหายไปเลย
โอ้โห
สุดยอด ขอเรียกขายของจริงจังหน่อย เจ๊ผมลืมว่ะ
นาน มันต้องมีช็อตแบบนี้แหละ
เสียนะคะ
ขอแน่ขอแป๊บนึงเจ๊ผมมานึกได้พอเราเปิดเพลงอะ เราขายบ้านไปซื้อลิขสิทธิ์เพลงไม่ใช่เหรอเราไม่ได้ใช้เลยนะเจ๊ลืมปะวะ เจ๊ลืมใช่ปะ
เราลองได้
เปิดเลย
ไม่ใช่
แกมมี่
เราลืมใช่ไหม
ลืมอะไร
เราไม่ได้แบบ เอาเพลงไปร้องที่ไหนไม่แต่งงานเดียวเลยเราซื้อแล้วเราลืมใช่ปะ
ใช่เราลืมไปงานใช่ไหม
เราลืมไปงานพี่
เขาไม่จ้างยังไม่จ้าง
โหการจ้างโคตรเยอะเลยร้องเพลงอ่ะ แต่เราไม่ไป
เอ้า แล้วยังไงคุณจะร้องในไลฟ์นี้
ไม่ผมเลยลืมไงผมนึกได้เมื่อกี้ว่าเอ้ยเรามีลิขสิทธิ์เพลงนี่หว่า
ได้ไหม
แต่เราลืมพี่ผมจ่ายไปหมดแล้วลืม ไม่ได้ใช้จะปีนึงยังวะเนี่ย
ยัง
มาขายของต่อผมต้องบอกว่ามี body lotion ที่ผมอยากมาแนะนำให้เพื่อนได้รู้จักนะครับตัวนี้เนี่ยคือกลิ่นหอมกำลังดีนี่ตัวนี้กลิ่นหอมกำลังดีบอกเพื่อนๆเป็นภาษาเกาหลีหน่อย
이거 하양 너무 좋다.
อันนี้หอมเก่งเก่งมากจุดหอมดีดีดี
หอมดี
กามินแปลกามินเป็นล่าม
ก็มีเป็นล่าม
กามินเป็นล่ามไทย
ผมพูดภาษาไทยไปล่ามแปลเป็นภาษาเกาหลี
ล่ามพูดภาษาเกาหลีก็มีแปลเป็นภาษาไทย
เกาหลีก็แปลกลับมาเป็นภาษาไทยที่ไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่ ต่อต้องบอกว่า body lotion ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันเหมาะสำหรับคนผิวแห้งนะอันนี้เหมาะมากเจ๊เปิ้ล จริงๆเนี่ยดู คือมันทาโอ้โหอะไรตกใจหมดเลยต่อคือตัวนี้คือทาแล้วพี่ปูคือกลิ่นน่ะกำลังดีเพื่อนๆคือกลิ่นกำลังดีจริง
ดม
ๆอันนี้จริงแล้วพอทาปุ๊บรู้สึกชุ่มชื่นเลยแล้วคือเนี้ยกลิ่นกำลังหอมดีจริงๆใครที่ชอบกลิ่นที่กำลังหอมๆอันนี้เลย
อันไหนน้องแน็ก
เบบี้โฮม
นี่อันนี้
ตัวนี้มีไฮยาลูรอนด้วยนะคะ
อ่ะไม่ต่อ
เข้มข้นอ่านอยู่แต่ไม่มีแว่นไม่มีแว่น
ทุกคนเจ็บ intensive care
ไม่เหนียว
ไฮยาลูรอน
Hyaluron body lotion เจ็บ intensive care hyaluron body lotion
สำหรับผิวแห้งเป็นพิเศษ
ลดปัญหาผิวแตกลายแล้วก็ริ้วรอยด้วย
สำหรับผิวแห้งเป็นพิเศษมี shea butter คอลลาเจนวิตามิน B5 วิตามิน E ช่วยผิวนุ่มไม่โอ้โห향 좋다.
ตัวนี้นะคะมันจะล็อกมอยเจอไรเซอร์ไว้นะคะมันจะแบบสำหรับคนที่ผิวแห้งแห้งเยอะๆ
ไม่แป๊บส่วนตัวที่ผมชอบอีกตัวเนื้อครีมคือตัวนี้คือทำไมรู้ว่ามันดูเข้มข้นมากที่สำคัญกว่าเนี่ย
โอ้โหให้ดูเนื้อหน่อยให้ดูเนื้อหน่อย
ไม่ใช่
เนื้อครีม
คือ SPF 50
ค่ะ
SPF 50 SPF 50 ดีอย่างไร
아니 ทุกคน SPF 50 바디로션
50 บาท
อ่ะ no no no
아니 50 바디로션
บวกบวกบวกอ๋อ body
PA บวกบวกบวก
50 바디로션
50 PA
SPF 50 PA triple
เออ
เนี่ยค่ะ
아니 very good
มี 3 สูตรนะคะ นี่ของกามินสูตรนี้
아니 바디 선크림 very good ทุกคนจริงๆซื้อนะคะ and หอมหอมจริงๆ good หอมดีๆ
กลิ่นหอมเนื้อครีมเนี่ยเข้มข้นมากแล้วก็คือ SPF 50 บวกบวกบวกเนี่ยคือคุณทาแล้วคุณไปออกแดดได้เลย คือมันง่ายมากมันดีกว่าทาครีมกันแดดนะสำหรับผมคือว่าหนึ่งเราเหมือนเราทาบอดี้โลชั่นธรรมดาแต่ว่าคือมันมีตัวส่วนผสมช่วยในการกันแดดด้วยซึ่งมันดีมากทาแขนทาขาทาคอทาหน้า ทาตัวไปเดินเดินกลางแดดได้เลย
เหมือนเอาตัวนี้ทาทีเดียวอยู่ ป่ะนะ
แล้วก็มีอีก 2 สูตรค่ะ
อีก 2 สูตรนี้
สูตรอันนี้สำหรับคนผิวแห้งเป็นพิเศษค่ะ
ผมเนี่ยเหมาะเลยเพราะผมเนี่ยมันอ่ะ
แห้งเหรอ
ถามกามินว่าผมผิวแห้งมาก
เน็กผิวแห้ง
Yes ชาลีผิว very very very
ผิว
อ่ะถ้าพี่จะถามง่ายๆเนี่ยให้เขาเข้าใจเลยชาลีผิวบุดายเยอะอยู่ถามเลย
ชาลีผิวบูดาเยะ
Yeah.
ชาลีผิวบูดาเยะ
ใช่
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 แสดงว่าสัมผัสมาแล้วเลยรู้ไง
ใช่คือหน้าผมเนี่ย my face เนี่ยผิวบูดายเยอะ
ผิวบูดาเยะ
ใช่
ไม่ได้อ่ำใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้อ้ามอ้าวจริงเขาเข้าใจจริงๆ
เออ
เออเอาเขาเนี่ยเขาคือเขาเป็นห่วงหน้าผมมากเพราะว่าหน้าผมเนี่ยผิว
제가 찰리를 위해 뭐지
아하.
로션이랑 크림이랑 다 사줬는데도 안 발라요.
กามินอ่ะซื้อครีมทาหน้าทาตัวให้ชาลีเยอะมากนะคะแต่ว่าชาลีไม่ทา
เพราะว่าผมใช้อันนี้ ไม่ต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นตัวทดลองไงคือตัวอะไรมาพวกผมต้องทดลองจริงก่อนเออจนบางทีเนี่ยทดลองเยอะไปบางตัวพอทดลองไม่ดีแล้วก็ไม่ขายจริงๆใช่ปะล่ะเจ๊ปู
ใช่
ทดลองดีพี่แม่งขึ้นทั้งตัวเลยพี่
อย่าสิ
ไม่อันอื่นอันอื่นอันอื่นจริง
อ่า
เพราะอันนั้นเราก็ไม่ได้ขายจริง
แต่อันนี้คือแบบดีจริงก็เลยเอามาขายเพราะว่าใช้แล้ว
อันเนี้ยพี่ส่งพี่สาวผมมายืนยันว่าไม่ว่าจะเป็นกระดงกระดาษเช็ดน่งเช็ดหน้าหรือว่าไอ้ตัวเย็นอ่ะมันคือทำมาสำหรับคนผิวแพ้ง่ายก็ไม่ได้แพ้ได้ด้วย
นี่และนี่สูตรนี้เลยสูตรอ่อนโยนสำหรับคนผิวแพ้ง่าย
ที่ไทยมีหมดทุกอย่างที่อยู่ในขวดปกติก็จะอยู่ในขวดในกระปุกแต่ที่ไทยมี
มาเรามาเข้าหมดจริงจังเข้าหมดจริงจังผมขออนุญาตก่อนต้องบอกว่าสินค้าวันนี้เรามีหลายอย่างมากมายนะคุณปูเนี่ยส่วนที่ผมชอบสุดพอดีผมเป็นผู้ชายนะผมรู้สึกว่าผ้าไอผ้าเช็ดเย็นตัวเนี้ยมันเป็นอะไรที่จ้าบมากนะโอ้จ้าบนี่ใกล้ยี่ห้อเขาเลยยี่ห้ออะไรนะ
แจ๊
แต่ผมบอกเลยวันนี้จ้าบมากผมใช้เช็ดหน้าไปยัน
อะไร
นั่นแหละนั่นแหละเข่าเย็นมากใช้ได้ทั้งตัวตัวนี้คืออ่อนโยนคือเช็ดหน้าได้ด้วย แต่ว่าก็คือไม่แนะนำให้ไปชโลมเช็ดหน้าอะไรมากมายคือเหมาะกับเช็ดตัวเวลาร้อนๆจริงไหมพี่เกดเวลาพี่เกดอยู่กรงละครเนี่ย
กง
ละคร
เอากูใส่กรงแล้ว
ตัวนี้ดีมากแล้วส่วนตัวต่อไปในที่อยากแนะนำตัวนี้ผมอาจจะยังไม่ค่อยชินมากอันนี้อะไรพี่
กันแดด
ครีมกันแดดโดยตรงเลยก็คือว่าเพื่อนๆเนี่ยก่อนจะออกแดดไปทำงานหรือออกจะไปเที่ยวทะเลไปเดินสวยๆอะไรเงี้ยคือทาตัวนี้ได้เลย ออกกำลังกายก็ได้ กลางแจ้ง เพื่อนๆก็ทากันแดดได้เลยเอาเป็นว่าสินค้าวันนี้คือหลายคนเนี่ยทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นของที่ใช้งานได้ใช้งานดีใช้ได้ทุกคนนั่นแหละก็คือผู้หญิงน่าจะชอบกันนะครับผมแล้วก็มีโลชั่นอีกมากมาย
เหลืองด้วยไม่ติดเบาะ
แล้วมันทิ้งคราบอะไรครับ
มันไม่ทิ้งคราบเลยค่ะ
โอเค
เราจะไม่ลอกคราบในรถเวลานั่งเบาะเราขึ้นมาแบบไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้
คือมันจะไม่เห็นปกติกันแดดที่ทามันจะชอบไปติดเบาะรถที่มันเป็นสีดำอ่ะ
แบบแบบขึ้นมาแล้วแบบหนืดอย่างเงี้ยแบบอันนี้แบบไม่ติดแน่
ไม่ติดเลย
และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็คือกำลังลดอยู่นี่ครีมอาบน้ำแบบเย็นทุกคนอันนี้ควรมากบอกเลยตั้งข้างหน้านิดนึงนะคะสำหรับอากาศตอนนี้
ใช่
เอาไปเลยค่ะทุกคนตอนนี้จัด flash sale อยู่ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่งปุ๊บ หมดเวลานะจ๊ะ
flash sale หมดแล้วนะคะ
หมดแล้ว คุณแน่ใจเหรอคะว่าคุณจะมาคุณจะเปลี่ยนจากกามินมาที่กามัง คุณแน่ใจเหรอคะ ดิฉันพร้อมตอบสนองคุณนะคะ มาดิคะกามินไม่อยู่ใช่ไหม
เอา พี่เก่งขายต่อ
หมดแล้วค่ะ flash sale หมดแล้วนะคะทุกคน
พี่เก่งแม่งเอาจริงเว้ย
มาทิ้งให้เราอยากแล้วก็หนีเรา
ต้องบอกพี่เกดเนี่ยคือหลาย ๆ เรื่องที่ผมทำละครแต่ก่อนเนี่ยผมจะไอ้พวกละครคุณธรรมตลกๆเนี่ยพี่เกดก็ช่วยเขียนบทกับผมด้วยนะ
มันเคยได้ออกอากาศด้วยเหรอ
ไม่เคย
มีเรื่องอะไรบ้าง
ต้องบอกว่าพี่เกดก็คือทีม
บอกก่อนว่าเอาพี่เกดเอางานอะไรที่พี่เคยเขียนมาแล้วแบบว่ามันดังตุ้มตามที่แบบคนดูเยอะแยะมากมายผมเชื่อว่ามีหลายงานมากพี่เกดบอกเข้าไปหน่อย
เอาโชว์เลย
หลายคนเผื่อเคยดูละครเรื่องนั้นอยู่
ที่แน็กอะเป็นลูฟี่อะ ที่แน็ก อ้าวเห็นไหม
โหยอันนี้จะไปเล่าตีกันตายไม่เอาละครจริงๆที่แบบหลายๆอันซีรีส์ที่ไปเขียนแล้วแบบมีคนดูเยอะแยะมากมาย
แน็กกูยังไม่เคยเขียนซีรีส์กับละครเลยมาทำให้แน็กเนี่ย
ต่อขายของต่อ flash sale หมดยังพูดเยอะมากมาย flash sale หมดไปแล้ว
หมดไปแล้วค่ะ
แต่โปรยังชั่น <laughs> โปรโมชั่นยังอยู่เอาอะไรมาให้เรากินวะ ก็คือบอกว่าเพื่อนๆวันนี้มันเป็นสินค้าที่ว่าอาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มหน่อยเฉพาะคนที่แบบว่าอะไรเนี่ย
ทุกคนคะฝากติดตาม MVP ของเราด้วยนะคะแจ๊บบิวตี้นะคะทุกคน
ก็คือบอกว่า
ติดตามนะจ๊ะ
ต้องขอบพระคุณมากเลยนะฮะที่วันนี้ให้เราได้มารีวิวกันคือมีหลายตัวมากแล้วก็หลายอย่างที่ผู้หญิงชอบใช้แต่จริงผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนกันวันนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นของที่แบบว่าผู้หญิงอาจจะถนัดในการแบบว่าพูดคุยหน่อยแต่สิ่งที่ผมชอบมากเดี๋ยวนี้ผมจะใช้ตลอดเพราะว่ามันเช็ดเครื่องสำอางออกได้ดีจริงๆนะครับเมื่อกี้แก้มผมที่แดงผมจะบอกว่าคือไอ้ลิปบางตัวที่ผมใช้เนี่ยมันทาแล้วมันติดแน่นมากนะแต่พอใช้ตัวนี้มันเช็ดแน่นออกนี้เป็นไรตาแดงอ่ะ
เขินเหรอ
ไม่ใช่แดงแบบเป็นไข้อะอ๋อตาแห้งแมวที่หยอดตาเนี่ย
เอา
ไปถึงนู่นได้ไงวะ
เอาต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ
ต่อ กาโม ครับโอ้โหดูในมือเธอถืออะไรอยู่ โคตรถึกเลยอะไรวะ โอ้โหครอบจักรวาล
อุ้ยใครสอนน่ะ
จะหนีไปไหน ยูอ่ะหนีตลอด เอาหมีมาก็ได้เอาหมีมาก็ได้ตอนนี้
ไอหมีนี่คือเป็นแบบเป็นบริการผม
เดี๋ยวก่อนคนเขาก็อุตส่าห์ยื้อจะเปิดเพลงเซ็กซี่ให้เรา กามินช่วยด้วย
ต่อมาพี่เกดตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างเล่าให้เพื่อนฟังหน่อย
ตอนนี้จริงๆเกดเป็นพนักงานลับๆเป็นพนักงานที่แน็กเก็บเอาไว้จริงๆอยู่ในสังกัดบริษัทแน็กเลยนะ แน็กเอาเกดเข้าประกันสังคมเลยนะคะ ใช่ เป็นพนักงานที่แน็กค่ะ
เดี๋ยวต่อจากนี้พี่เกดจะมาบ่อยขึ้น
เหรอ
เฮ้ยผมพูดจริงพี่ต่อจากเนี้ยพอดีว่า
ยังจะให้มาอยู่ใช่ไหม
ผมจะบอกให้ ไอ้ผมน้องผมว่าล่ามเตียเวลาแปลอะไรเห็นนี่แปลแบบเงียบๆลืมหมดเลยไม่ทันไม่ต้องกด enter ลืมว่ามีล่ามอยู่ไม่น้องแล้วเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันนี่พี่เดี๋ยวต่อจากนี้เพื่อนๆจะได้เห็นพี่เกดมากขึ้นเพราะว่าพี่เกดจะมาเขียนบทให้พวกเรา
อ่า
ต่อจากเนี้ยเธอจะต้องเล่นละครมากขึ้นเพราะฉันจะทำให้เธอเนี่ยเป็นนางเอกละคร
อันนี้เป็นนางเอกในสังกัดเบอร์หนึ่งเลยใช่ไหมคะ รอชมกันได้นะคะใครอยากให้กามินกับแน็กเล่นธีมอะไรกระซิบมาได้เดี๋ยวจัดให้
แต่พอไว้ก่อนเลยตลกแน่นอน
เดี๋ยวจัดให้
บริษัทเราไปในทางดีไม่ได้เฮ้ยแต่ว่าเราจะสลับกันบ้างพี่ต่อไปเราจะลองเล่นละครแบบจริงจังมากขอบทสั้นๆหน่อยให้สองคนมา
อะไรอะ
จริงจัง
จริงจัง
Not funny We not joking We not playing เขียนบทให้หน่อยพี่ตอนเนี้ย
เธอแค้นเขามาก เพราะเขาเคยทำให้แบบว่า น้องชายของเธออกหัก
ตบจูบเลย
เธอแค้นเขาเธอตั้งปณิธานกับตัวเองว่าเธอจะไม่หลงรักผู้หญิงคนนี้แม้ว่าเธอจะมีแบบมารยาร้อยเร่อะไรสวยแค่ไหนเธอจะไม่หลงกลเขาไม่ตกหลุม กามินแบบเธอโกรธแค้นอะไรฉันน่ะ ทำไมคนคนนี้ถึงโหดร้ายกับเรานะ
เอาอย่างนี้แป๊บแป๊บแป๊บไม่ต้องไปพูดบทให้เขาพูด เอ๊นี่จะ speak อะไรปุ๊บ you say follow พิมพ์เลยโอเคป่ะ
대신
อ่ะ
감정을
คือ
감정을 정확하게 해주세요.
บอกบทเขาอย่างเดียว บอกบทเขาอย่างเดียวแล้วเขาจะพูดตามพี่ ยังไม่เข้าดิพี่ผมยังไม่เริ่มเลย
เป็นบทเศร้าใช่ไหม
ใช่ใช่คือ
เศร้า
약간 떨어져서 해주세요.
ไม่ฟังผมฟังผม เป็นบทตลกมาก ตลกตลกเลย ตลกเล่นเล่นให้เล่นตลกที่สุดเท่าที่ได้
ตลก
เออแต่พี่เกดอะเวลาพี่เกดพูดอะขอบทเศร้าชิบเป่งเนี่ยนะไม่ต้องแปลนะมาเดี๋ยวเรามาดูกัน
แต่การมีต้องเล่นแบบตลกใช่ไหม
ตลกตลกโอเคยืนใกล้ๆเนี่ยยืนใกล้ๆเนี่ยตลกตลกสุดเลยนะ แต่ขอเป็นบทเศร้าเลยนะ
เป็นบทพี่อะเป็นบทเศร้านะ
อ่ะ
또니 찰리 say we not party, we not joking ตลกตลก
แค้นคือโกรธโทษฉันใหญ่
เสียงดังเสียงดังบอกเขาว่าอะไร
아, 오케이. 아, 네, 여기서 얘기해 주셔도 돼요.
ไม่อยู่นี่มาอยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
여기서 옆에서 얘기해 주셔도 돼요.
หันไปแบบแจกแค้น
아니 아니 아니.
บอกต้องบอกคนไหนอ่ะ บอกคนนี้
ไม่ต้องบอกเลยคือพูดบทไทยพูดบทอย่างเดียวแล้วเขาจะพูดตามเลย if she say นะปุ๊บ you say follow only follow เลย
I know, I know, I know, I know.
คือแค่พี่เกด
여기서 얘기해
ไม่ต้องเล่าเรื่องอะไรเลย พูดเข้าไปเขาจะเล่นเองเลยพี่
จะแค้นคืนโกรธโทษฉันใหญ่มันยากไปเหรอ
ถ้าไม่ได้พูดซ้ำเดี๋ยวเขาจะพูดตามเอง
จะแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
จัดแค่คืนโคโทชัย
ได้เข้าใจเข้าใจ
คุณทำให้น้องชายผมต้องเสียใจ ผมรับเรื่องนี้ไม่ได้จริง
แล้วฉันทำอะไรให้คุณเคืองคุณ ฉันทำอะไรให้คุณโกรธนักหนา
ฉันทำอะไรใช่คุณโกรธนะ
ๆก็ผมเพิ่งบอกคุณไปว่าคุณทำให้น้องชายผมต้องเสียใจ
แล้วคุณรักฉันไหม
และคุณรักฉันไหม
เออ
ผมจะรักคุณแค่ไหน แต่มันก็เป็นไปไม่ได้
แค่พูดคำว่ารักกันมันยากนักหรอ
แค่พูด 어려워요. แค่พูดกันจะรู้รักกันเหรอ 진짜 어려워요. 저한테는.
ยากมากค่ะบทมันยากไป
ออกบทยากไป โอ้
ตามพระเอกแล้ว
มันไม่มีอะ
ชาลี
ชาลี
ชาลี ขอร้อง
ขอร้องขอร้องขอร้อง
อย่าทำร้ายฉันเลย
อย่าทำร้ายฉันเลย
아프게 하지 마.
เอ้ย
แน็กจะพูดไหม
ก็เพราะว่าคุณเป็นแบบนี้ มันเลยทำให้ผมตัดสินใจไม่ถูก
คุณจะทำอะไร
คุณจะทำอะไร
อย่า
คุณจะทำอะไรกันแน่ คุณจะทำอะไรกันแน่
คุณจะทำอะไรกันแน่
คุณอย่า ทำให้ผมทนไม่ไหวนะ
คุณทนอะไรไม่ไหว อ่ะมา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 อ่ะอ่ะมา
일하자
ขายของขายของ
มาขายของขายของขายของต่อ
ขายของ
มาให้เพื่อนเข้าก่อน
นี่ก็จะเล่นละครอย่างเดียว
ก่อนจะล่ำลากันไปอ่ะลองขายของนั้นแนะนำว่าให้ใครไปติดตามอะไร แต่ว่าไม่ต้องพูดชื่อพูดช่องทางนะเวลาพูดช่องบินตลอดเลยอ่ะลองพูดก่อนมาแนะนำเลยอีกทีหนึ่ง
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งเลยค่ะวิ่ง
พูดช่องทาง TikTok ได้อย่างเดียว
อ๋อเหรอ
อ๋อ อันนี้คือฝาก TikTok ใช่ไหมคะ ฝาก TikTok มิงยูมิโกะด้วยนะคะ
พิมพ์ยังไงอ่ะ
MINKUMIKO
อ่า
น้องมิ้งทำอะไร
แล้วก็อย่าลืมซื้อแจ๊สด้วย
บ้างคะ น้องมิ้งทำอะไรบ้างคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
เล่นละครกับพี่เกด
เพิ่งเล่นเรื่อง
อ๋อเล่นเรื่องเดียวกัน
เขาบอกว่า on ปีหน้า
อะไรคะ
อ๋อเหรอ ชื่อ Happiness ค่ะ
Happiness ค่ะ เป็นแนวซอมบี้ค่ะ
รีเมคมาจากเกาหลี